กินเที่ยวกับป้าเล็ก EP 13 ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 5 ตุลาคม 2566 คลิปนี้ก็พา FC แฟนคลับนะคะ มาชมวิธีการทำหมูทุบแบบสมัยใหม่ค่ะ การทำหมูทุบวิธีนี้นะคะ ก็ต่างจากวิธีโบราณ โบราณเขาจะนำไปย่างเตาถ่านแล้วนำมาใช้ค้อนทุบนะคะ อันนี้ก็จะใช้เครื่องจักรค่ะ ทุ่นแรงทุ่นเวลาประหยัดเวลาด้วยนะคะ หมูทุบร้านนี้ก็อร่อยค่ะ ซื้อมาชิมแล้วนะคะ ใครอยากชมวิธีการทำนะคะ ก็แวะชมได้นะคะที่เค้กบ้านสวนเนาะเขาก็ทำกันสดๆใหม่ๆ ตรงนั้นทำไปขายไปค่ะ อร่อยสดใหม่แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ